ค่ะเซเซ่ SELENEP ค่ะ วันนี้เซเซ่มีเกมจะมาป้ายยาทุกคนนะคะ นั่นก็คือเกม COZY Island นะคะ หรือว่าภาษาจีนจะเรียกว่าชูชูฝูฝูเสียวเต่าฉือกวางนะคะอ่าซึ่งตัวเกมตัวนี้นะคะจะเป็นเกม demo ค่ะ ยังไม่มีกำหนดวางจำหน่ายนะคะใน Steam แต่เซเซ่ไป search มาก็คือจะมีเหมือนมีใน iOS หรือ Android เงี้ยมีเล่นอยู่ค่ะ สามารถไป search หากันได้นะ โดยตัวเกมนี้นะคะก็คือเข้าเกมมาก็คือจะให้เราตั้งชื่อเกาะของเรานะคะ พอเราตั้งชื่อเกาะเสร็จแล้วเข้ามาตัวเกมมาเขาจะมี main quest ให้เราได้ทำตามที่เขากำหนดนะคะ โดยจะมีคำอธิบาย control guide อะไรประมาณนี้ให้เราเข้าใจได้ง่ายยิ่งขึ้นในการเล่นเกมนี้นะคะ ส่วนตัวเกมจะเป็นแนว cozy โคใจมากๆ น่ารัก ทั้งสีทั้งเสียงทั้งการเล่นนะคะ ไม่ยากเล่นแบบง่ายๆ น่ารักน่ารักเลย โดยตัวเกมตัวนี้นะคะก็จะใช้ตัว bead นะคะ bead ตัวเนี้ยสีชมพูที่กำลังดึงอยู่เนี้ยเป็นตัวแทนค่าเงินของเกมนี้นะคะ ก็คือสามารถเอา bead ตัวเนี้ยไปแลกเป็นอุปกรณ์หรือว่าของตามที่ quest กำหนดนะคะ ซึ่งตัวเกมตัวนี้นะคะจะมีน้องกระตุยเป็นผู้อธิบายเนื้อหาให้เรานะคะ น้องๆก็จะอยู่ตามที่ต่างๆที่มี main quest นะคะ อย่างน้องตัวนี้ก็จะสอนเราให้เราทำเป็นแบบ farming หนึ่งศูนย์หนึ่ง อะไรอย่างนี้ จากที่เราอ่านหนังสือแล้วก็คุยกับน้องกระตุยเสร็จแล้วนะคะ ก็จะเป็น step ถัดไปเลยก็คือปลูกผักถางหญ้า เรื่องตลกก็คือเกมเนี้ยไอ้โคลนที่มันเกาะอยู่อะมันทำให้เราล้ม แล้วเซเซ่ก็คือวนเกมเนี้ยนานมากว่าเหมือนแบบเฮ้ยแล้วเราจะเดินไปได้ยังไงวะอะไรเงี้ย สุดท้ายก็อ๋อฉันอะต้องเอาไอ้ถังน้ำอะไปสาดโคลนเพื่อให้โคลนมันหายก็คือจบแค่นั้นเลย แล้วหลังจากนั้นนะคะ ก็จะทำตามเกมฟาร์มปกติเลยก็คือปลูกผักทำสวนปลูกผักทำสวนเพื่อเอาผักพวกเนี้ยไปแลกเป็น bead แล้วก็เอา bead อะไปซื้ออุปกรณ์ทำสวนต่อไป ซึ่งปลูกผักเกมนี้นะคะ ก็จะผ่านไปรวดเร็วมากก็คือปลูกเสร็จรดน้ำโตเลย ปลูกเสร็จรดน้ำโตเลย หลังจากที่เราเอาผักที่เราปลูกนะคะ มาแลกเป็น beet เสร็จแล้วเราก็เก็บ beet ใส่กระเป๋า แล้วก็เอา beet นะคะมา แลกกับ กล่องใบนี้ที่มันจะมีอยู่ตามจุดต่างๆใน map ซึ่งใบนี้นะคะก็จะเอามาเพื่อแลกเป็นกุญแจไขไปยังพื้นที่ข้างๆ ข้างๆเราก็จะได้เป็นเมล็ดฟักทองมาเพื่อปลูกแล้วก็เอาไปขายต่ออีก step หนึ่ง ก็จะวน loop เหมือนเดิมค่ะ ก็คือ ปลูกผัก รดน้ำ แล้วก็ ฟาร์มของในพื้นที่ใหม่นะคะ ซึ่งพื้นที่ใหม่ก็จะมีเห็ดมี beet อะไรเงี้ยให้เราเก็บอีกเยอะแยะเลย พอเราเปิด map แล้วอ่ะเราก็ เดินทางหาที่ทางอะไรเงี้ยมาเรื่อยๆ แล้วก็มาเจอตะกร้านี้น่ารักมาก เราอ่ะสามารถ ที่จะเอาตะกร้าเนี้ยหิ้วไปด้วย แล้วก็หยิบ ของหยิบผักหยิบเห็ดอะไรพวกเนี้ยใส่ตะกร้าแล้วก็ลากตามไป น่ารักมาก เกมนี้น่ารักมาก ซึ่งเห็ดในเกมนี้นะคะ เราก็สามารถเอาไปแลกเป็นบีสได้อีกนะคะ หลังจากเราเอาผักผลไม้มาปลูกไปฟาร์มของนู่นนี่นั่นเราได้ beet มาครบนะคะ แล้วก็จะเอา beet มาขายเพื่อที่จะเอาแลกกับ hammer แล้วเราก็จะเอา hammer อันเนี้ยไปทุบกับ อ่า barricade ข้างบน ก็คืออันนี้ เค้นตะกร้าไป ใน map พื้นที่ใหม่ แล้วระหว่างทางนั้นเราก็ต้องเก็บ beet ไปด้วยนะคะ วิแมวแมวน้อย จากที่เห็นในรูปนะคะ น้องอ่ะน่าจะน้องแมวอ่ะน่าจะเป็นผู้ช่วยเรา ซึ่ง <laughs> ในตัว demo อ่ะน้องก็แจ้งว่าน้องอ่ะอยากกินปลา แต่ตัว demo อ่ะยังไม่มีปลาให้ตกนะ ถ้าเธออยากให้ฉันมาตก เธอก็ต้อง wishlist เกมนี้นะ แล้วเธอจะได้มาตกปลาให้ฉัน อะไรประมาณนี้ หลังจากนั้นเราก็จะมาฟาร์ม ของต่างๆ เพื่อเอาไปทำ quest ต่อนะคะ หลังจากที่เราฟาร์มของเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะมาคุยกับน้องกระต่ายตัวที่สองนะคะ น้องกระต่ายตัวที่สองจะมีขวาน ที่เอาไว้แลกอยู่ข้างหลัง ซึ่ง ขวานอันนี้ก็สามารถเอาไปตัดต้นไม้บริเวณข้างๆได้ โดย หลังจากนี้เราก็ต้องทำงานทำการฟาร์ม bead แล้วก็มาซื้อขวานแบบในคลิปเลยค่ะ หลังจากเราได้ขวานมาแล้วนะคะ เราก็จะไปทำ quest ข้างๆ มันเป็น mini quest นะคะ ก็คือให้เราอะไปดึงตุ่มตรงกลาง แล้วก็ไปทำ quest ตัดไม้ภายใน เวลาที่เขากำหนดตรงกลาง ก็คือมันจะนับถอยหลัง นับถอยหลังเรื่อยๆเรื่อยๆ โดยระหว่างที่เราตัดไม้นะคะ เราก็ต้องเก็บไม้ไปด้วย เพราะว่า ตอนแรกเซเซ่อะที่ ที่เซเซ่เล่นอะเซเซ่ไม่รู้ เซเซ่นึกว่าตัดแล้วก็วางทิ้งไว้ได้เลย แต่จริงๆแล้วไม่ใช่ เราต้องตัดไป เก็บไป ตัดไป เก็บไปจนกว่าเวลาจะหมด ไม่งั้น ไม้ที่เราตัดทิ้งไว้อะค่ะ มันจะหายไปเลย จบจาก mini quest ตัดไม้เสร็จแล้วก็จะต้อง ไปเก็บ bead ขาย bead อะไรเงี้ยเหมือนเดิมค่ะ เพื่อที่จะเอามาซื้อ Basic Workbench แต่อันนี้เราจะแวะคุยกับน้องกระต่ายตัวที่สามก่อน ซึ่งน้องเขาจะอยู่ตรงบริเวณสะพานข้ามแม่น้ำไปยัง quest ถัดไป น่าจะใช่นะ เพราะว่าเซเซ่ยังเล่นไม่ถึงก็จะอยู่ประมาณนี้ค่ะ ส่วนที่เห็นในคลิปตอนนี้นะคะจะเป็น The Bead Shop ก็คือเราสามารถเอา bead อะมาขายเพื่อแลกกับอุปกรณ์ต่างๆที่ตั้งอยู่ โดยอันนี้น่าจะเป็น shop หลักๆเลยที่ที่เราอะสามารถมาทำการซื้อของขายของได้ แล้ว สำหรับเราที่เล่นเกมทำฟาร์มมานั้น เราจะซื้ออะไรก่อนคะ ก็คือเราจะซื้อหมวกก่อน เราจะซื้ออุปกรณ์แต่งตัวก่อน เราค่อยซื้อ workbench นั่นเอง <laughs> โดยใน Workbench นะคะ ก็จะมีบอกว่า Product อะไรต้องใช้ Material เท่าไหร่ อันนี้จะเป็นการเล่นคร่าวๆในตัว demo ของเกม Cozy Island นะคะ ใครที่สนใจสามารถไปโหลด demo มาเล่นได้ก่อนที่จะมีการวางจัดจำหน่ายเนาะ ซึ่งราคาเราก็ไม่มั่นใจว่าเท่าไหร่เหมือนกัน เซเซ่ก็ขอบคุณทุกคนนะคะที่ดูคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่องเซเซ่ด้วยนะ บ๊ายบาย